ทึ่งทั่วโลกชุด TheAsiaHunter ประเทศที่มีอาหารแปลกพิสดารประเทศจีน ประเทศจีนมีประชากรมากที่สุดในโลกและเป็นแหล่งรวมของแปลกๆที่หาชมได้แค่ในประเทศจีนที่เดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณได้เห็นของเหล่านี้คงต้องอ้าปากค้างไปตามๆกันเลยล่ะครับ
น่าทึ่งมากเลยค่ะ
ดูสิครับท่านผู้ชมครับ อาหารที่น่าอร่อยพวกนี้แค่ได้เห็นก็น้ำลายสอแล้วล่ะครับมันเป็นเหมือนดั่งสวรรค์ของเหล่านักชิมที่ยากจะจินตนาการได้เลยทีเดียวเชียว
อาหารที่นี่อร่อยที่สุดในกวางโจวแล้วล่ะครับ
ดังนั้นทีมงานของเราจึงจะบุกไปที่ภัตตาคารอาหารจีนอันดับหนึ่งกันครับ ใช้เวลาเดินทางจากเกาหลีเพียงแค่4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ โดยที่หมายของเราในวันนี้คือเมืองกวางโจวในมณฑลกวางตุ้งครับ ทราบกันไหมครับว่าเมืองกวางโจวนี้คือเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเอเชียนเกมด้วยนะครับ
เมืองกวางโจวของเรานะคะเคยเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศค่ะ นั่นก็คือการแข่งขันเอเชียนเกมปี 2010 ค่ะ คนในเมืองกวางโจวทุกคนต่างภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ
อาหารทะเลของกวางโจวดังมากๆเลยนะครับ ทางด้านนู้นก็มีภัตตาคาร ขนาดใหญ่มากๆ ใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่ขนาดไหนกันครับ
มันใหญ่กว่าที่ตลาดอีกนะครับ
อ๋อเหรอครับ
เป็นภัตตาคารที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลกวางตุ้งแล้วล่ะครับ อยู่ทางนู้นครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณหนุ่มชาวจีนใจดีคนนี้มากเลยนะครับแต่ว่ามันมีภัตตาคารที่ใหญ่กว่าตลาดอยู่จริงๆเหรอครับเนี่ยผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับ ตามไปดูด้านในดีกว่าครับ ใช่ภัตตาคารจริงเหรอครับมันเหมือนห้างมากกว่า แต่เมื่อดูชัดๆแล้วครับ ใช่จริงๆด้วยครับในร้านแน่นขนาดไปด้วยลูกค้าหลากหลายเชื้อชาติแต่ว่าอ่านภาษาจีนไม่ออกเลยสักตัวครับ ที่นี่คือภัตตาคารอาหารจีนขนาดใหญ่ที่รวบรวมเมนูไว้กว่า400เมนูด้วยกัน
มีเมนูทั้งหมดกี่อย่างครับ
เรามีทั้งหมด 400 เมนูค่ะ
มีเมนูอาหารมากมายหลายชนิดครับ ถ้าสั่งมาทุกเมนูคงกินไม่หมดแน่ๆครับ เราจึงเลือกอาหารพื้นเมืองกวางโจวที่ขึ้นชื่อที่สุดของภัตตาคารอาหารจีนแห่งนี้ล่ะครับ อาหารพื้นเมืองของกวางโจวที่แสนอร่อยรวมถึงหน้าตาที่ดูน่ารับประทานสุดๆที่เป็นไม้ตายพิชิตใจนักชิมทั้งหลายจนลืมไม่ลงเลยล่ะครับ
ทานเลยนะคะ
แค่ชิมเพียงคำเดียวลูกค้าต่างหลงรักรสชาติแสนอร่อยจนหยุดไม่ได้ครับ เรามานับจำนวนลูกค้าที่มาทานอาหารกลางวันที่นี่กันดีกว่านะครับ1 2 3 4 5โอ้ยเป็นพันๆคนเลยล่ะครับ
ร้านนี้ใหญ่มากๆเลยครับการทานอาหารที่นี่จึงทำให้ผมรู้สึกดีครับผมว่าที่นี่เป็นร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในจีนเลยล่ะครับ ผมจึงชอบมาที่นี่ครับ
มันใหญ่ขนาดไหนกันแน่นะครับ ไม่อยากจะเชื่อตาตัวเองเลยครับ ขนาดช่างภาพเดินถ่ายไปเรื่อยๆครับนานขนาดนี้แล้วยังเดินไม่สุดทางเดินเลยครับ งั้นเรามาลองเร่งความเร็วกันอีกนิดดีไหมครับเอาล่ะนะครับ ยังไม่หมดอีกหรือนี่โอ๊ยตายแล้วตายแล้วช่างเหมาะกับฉายาภัตตาคารอันแสนใหญ่โตมโหฬารจริงๆครับ
ในส่วนของชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 จะเป็นภัตตาคารของเราค่ะ
ผมไม่ได้เดินหลงทางใช่หรือเปล่าครับเนี่ยยังมีส่วนของชั้น2และชั้น3อีกนะครับจะกว้างอะไรขนาดนี้นะครับ ปกติแล้วชั้น2จะเอาไว้จัดงานเลี้ยงส่วนชั้น3เป็นห้องอาหารสำหรับแขก VIP นะครับ พื้นที่ของภัตตาคารที่นี่จะใหญ่ขนาดไหนทุกคนคงสงสัยอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ 130,000 ตารางเมตรค่ะ และเป็นพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งสิ้น 99,000 ตารางเมตรนะคะ
ภัตตาคารใหญ่โตแบบนี้แล้วลูกค้าไม่หลงทางกันบ้างเหรอครับไม่ต้องห่วงครับที่นี่เขามีแผนที่ให้ครับ ภัตตาคารใหญ่โตแห่งนี้สามารถเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้า 6,000 คนได้ภายในเวลาเดียวกันไม่น่าเชื่อเลยครับ ภัตตาคารที่มีลูกค้ามารวมตัวกันมากมายขนาดนี้ คงไม่ใช่งานหมูๆสำหรับเหล่าพนักงานทั้งหลายแน่ๆล่ะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าในเวลาเริ่มงานของพนักงานที่นี่ครับ สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกก็คือพนักงานทุกคนต้องรีบมาตอกบัตรเพื่อยืนยันการเข้างาน ส่วนพนักงานที่มาสายจะถูกตัดคะแนน ตายแล้วบัตรมีมากขนาดนี้ไม่สับสนกันเหรอครับ
คือที่บัตรทุกใบเนี่ยจะมีตัวเลขเขียนอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของแถวนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นฝ่ายแคชเชียร์ครับ
อ๋อ
ด้านนี้เลยครับ
แคชเชียร์เหรอครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
อ๋อ
ส่วนแถวนี้นี่ก็เป็นพนักงานเสิร์ฟครับ
ถึงเวลาตอบคำถามกันแล้วนะครับ จำนวนพนักงานที่นี่มีทั้งหมดกี่คนกันแน่ เรามาแอบดูการประชุมตอนเช้าของพวกเขากันดีกว่านะครับ มีคนมาต่อแถวเรื่อยๆครับ พนักงานที่นี่มีเยอะกว่าบริษัทขนาดกลางของเกาหลีซะอีกนะครับเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆเลยครับ แล้วถ้าหากลูกค้า 6,000 คนต้องใช้พนักงานเสิร์ฟประมาณกี่คนกันช่วยตอบหน่อยสิครับ
ในภัตตาคารของเราเนี่ยมีพนักงานอยู่ประมาณ 800 คน เราสามารถดูแลลูกค้าทุกท่านได้อย่างทั่วถึงค่ะ
เพื่อจัดระเบียบพนักงานได้อย่างทั่วถึงครับเครื่องแบบของแต่ละแผนกจึงแตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างเช่นเครื่องแบบแบบนี้ก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายงานบริการล่ะครับ สิ่งที่ต้องทำอันดับ2ก็คือการขนของสดมากกว่า5 ตันต่อวันโดยทั้งวันจะมีรถบรรทุกเป็น10 คันคอยขนของจากธรรมชาติมาส่งนะครับ ที่เห็นโยนลงมาจากรถก็คือปลาสดๆครับแล้วก็จะมีสัตว์ทะเลสดๆอีกหลายชนิด นี่เป็นแหล่งของสดพิเศษของภัตตาคารใหญ่แห่งนี้นี่เองครับหลังจากที่วัตถุดิบต่างๆถูกส่งมาที่ห้องครัวครับพ่อครัวก็จะเริ่มเตรียมวัตถุดิบ โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะชื่นชอบเมนูห่านเป็นอย่างมากครับ ถึงเป็ดปักกิ่งจะโด่งดังมากแต่ในกวางโจวผู้คนมักทานห่านเป็นส่วนใหญ่ครับ
ตรงนี้มีห่านครับ100 ตัวด้วยกันครับ
คงไม่มีใครคาดคิดถึงวิธีการทำอาหารที่แสนโด่งดังของกวางโจวได้นะครับ ก่อนอื่นก็ใส่ห่านทั้งตัวลงไปต้มในน้ำสูตรพิเศษครับ แล้วก็เคี่ยวให้เข้ากัน ปกติจะได้สีซีดๆครับ แต่ว่าร้านนี้ต้มผิวห่านออกมาเป็นสีเหลืองนวลครับ
ผมจะใส่ตังเมเหลวนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูลงไปในน้ำต้มนี้ด้วยล่ะครับ มันจะเป็นเคล็ดลับที่ช่วยให้สีของหนังมันออกมาสวยงามนะครับ
ไม่เพียงแค่นั้นนะครับเขาจะมีเคล็ดลับพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้พัดลมตัวใหญ่เป่าให้ห่านที่ต้มเสร็จแล้วเย็นลงเพื่อนำไปส่งในขั้นตอนต่อไปนะครับ
คือการนำห่านที่ต้มเสร็จแล้วมาเป่าลมให้แห้งแบบนี้นะครับ เพื่อให้หนังของมันกรอบครับ กรอบนอกนุ่มในมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
พ่อครัวที่ใส่ใจแม้แต่รายละเอียดเล็กๆของอาหารครับชายผู้นี้กำลังหมุนไม้เพื่อย่างหมูให้สุกทั่วทั้งตัว เขาคนนี้ก็คือพ่อครัวยอดฝีมือที่สามารถย่างหมูได้สุกอย่างรวดเร็ว เวลาอาบแดดตามชายหาด เราจะทาออยกันใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกับการย่างหมูทั้งตัวบนเตานั่นแหละครับว่าแต่ว่ามีเหตุผลอะไรที่ต้องติดฟอยล์ไว้ที่หูกับหางของหมูด้วยล่ะครับ
เพราะว่าเราต้องระวังไม่ให้มันไหม้ไฟนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเหม็นเอาอย่างมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้ตอนที่แกะฟอยล์ออกมาตรงหางและหูเนี่ยก็จะสุกพอดีนะครับ และถ้าหากว่าเป็นอาหารพื้นเมืองกวางตุ้งสูตรต้นตำรับแล้วก็จะย่างตั้งแต่หัวถึงหางครับ
หมูหนึ่งตัวถูกนำมาหั่นจัดวางไว้บนจานใบใหญ่โดยการหั่นแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วก็นำหัวมาวางตกแต่งให้สวยงามยิ่งขึ้นนั่นก็เพราะว่าอาหารพื้นเมืองกวางโจวของแท้ต้องนำวัตถุดิบมาทำทั้งตัวครับ อาหารกวางโจวต้องใช้ทุกส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ในการเสิร์ฟ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือสัตว์ทะเลครับที่จับมาได้สดๆจากธรรมชาติทางตอนใต้ของจีนติดกับทะเลที่เป็นเหมือนดังดินแดนสวรรค์แห่งอาหารทะเลเลยก็ว่าได้ครับผม ในบรรดาการทำอาหารทะเลนั้นมีวิธีการทำมากมายนับไม่ถ้วนครับ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เทคนิคการแล่เนื้อสัตว์ทะเลอย่างชำนาญซึ่งในเมนูนี้ครับจะรวบรวมแต่อาหารทะเลชั้นดีไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาดิบหรือแม้กระทั่งกุ้งมังกร น่าอิจฉาลูกค้าที่นี่จริงๆเลยครับได้กินแต่วัตถุดิบชั้นเลิศทั้งนั้นเลยคิดเหมือนผมใช่ไหมครับ
เมนูนี้มีชื่อว่าอินพันพุงซุนครับมันมีความหมายว่าช่วยผ่อนคลายความเครียดของลูกค้าที่ได้มากินที่นี่ครับ
ว่าแต่ว่าหลังจากเลือกสัตว์ทะเลแล้ว พวกเขาเขียนอะไรลงไปในกระดาษแล้วก็ส่งให้กับพนักงานแผนกสัตว์น้ำกันแน่ครับเนี่ยมันคืออะไรเหรอ
อ๋อนี่เป็นการสั่งของไปทำอาหารนะครับ มันเป็นจุดเด่นของร้านเราเลยละครับ
มันคือวิธีการสั่งอาหารที่สามารถ วัดระดับความนิยมของลูกค้า 6,000 คนได้ในเวลาเดียวกันนะครับ หลังจากพนักงานนำใบสั่งอาหารที่เขียนส่งไปให้ในห้องครัวขนาดใหญ่ก็จะถึงขั้นตอนการปรุงอาหารล่ะครับ โดยวัตถุดิบสดๆที่ลูกค้าเลือกถูกนำมาส่งให้กับพ่อครัวเพื่อเตรียมทำอาหารครับ จากที่มองดูนะครับผมเห็นเพียงแค่การเตรียม
นี่
วัตถุดิบเท่านั้นล่ะครับ
ชัว ชัว
แล้วพวกคุณปรุงอาหารกันเมื่อไหร่กันแน่ครับเนี่ย ใช้เวลาตรงไหนปรุงอาหารล่ะครับ
เดี๋
ใช้เวลาตรงไหนปรุงอาหารล่ะครับ
ยวครับ ที่นี่จะเตรียมแค่วัตถุดิบเท่านั้นนะครับเราจะปรุงอาหารกันในนั้นครับ
อ๋อห้องครัวขนาดใหญ่ตามหลักมาตรฐานสากลนะครับ
ที่นี่ไม่ทำครับ ครับ
โดยการแบ่งเป็นห้องเตรียมวัตถุดิบกับห้องปรุงอาหารภัตตาคารนี้ช่างมีการทำงานที่เป็นระบบจริงๆเลยครับ
คือเรามีพ่อครัวในร้านนี้มากกว่า 200 คนนะครับ เราก็จะมีหัวหน้าพ่อครัวทุกๆ 18 จุดครับ คอยดูแลควบคุม การปรุงอาหารนะครับ โดยแต่ละจุดนี่ก็จะมีการปรุงอาหารที่แตกต่างกันออกไปล่ะครับ
ห้องครัวขนาดใหญ่มือมาแบ่งออกเป็น 18 ห้องด้วยกันนะครับ มีทั้งห้องต้ม ห้องทอด ห้องย่าง และอีกมากมายครับ เมื่อได้รับออเดอร์จากลูกค้า 6,000 คนก็สามารถทำได้ทันทีเลยครับ เพราะว่ามีพ่อครัว 200 ชีวิตที่ปรุงอาหารในแต่ละจุดตามหน้าที่ที่ได้รับนะครับ ผมว่าการจัดแบ่งห้องครัวใหญ่ขนาดนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับเนี่ย แต่ยังมีอีกเรื่องครับที่สงสัยอยู่ มีเมนูกว่า 400 อย่างเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และถ้าหากมีลูกค้าสั่งเมนูทุกอย่างพร้อมกันพ่อครัวทุกคนจะปรุงอาหารได้ทั้งหมดหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห น่าทานจริงๆ
พ่อครัวในร้านของเรานี่ปรุงอาหารได้เป็นร้อยๆเมนูเลยนะครับ บางคนก็ทำได้ทุกเมนูเลยครับ เก่งมากๆเลยล่ะครับ
ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ พวกเขาพิถีพิถันกับการปรุงอาหารทั้งหมด หน้าตาของอาหารถึงได้ออกมาดูน่าทานอย่างที่เห็นนี้นะครับ และที่สำคัญจุดเด่นก็คือรสชาติครับ อร่อยถูกใจลูกค้า เรามาฟังเคล็ดลับพิเศษของอาหารกวางโจวกันดีกว่าครับ ว่ามันคืออะไร
เราปรุงอาหารสุดฝีมือเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ทำตกแต่งอย่างพิถีพิถันจนน่ารับประทานเลยทีเดียวครับ
ความเอาใจใส่ของพ่อครัวที่นี่ครับมันน่าชื่นชมมากๆเลยครับ วัตถุดิบอันนี้ดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้อย่างมาก มันคืออะไรกันแน่ล่ะครับ ดูประหลาดจังเลย ขนาดมันเท่าแขนของผู้ใหญ่เลยครับ หรือว่ามันคือหอยเหรอครับ
หอยสังมาบังครับนี่ครับ
หอยสมาบังครับอันนี้ครับ วิธีการทำนี่ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เราก็จะแกะเปลือกของมันออกก่อนนะครับ แล้วแร่เนื้อบางๆพร้อมทานได้เลยครับ
จะเรียกว่าหอยสังมาบังพวกนี้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยก็ว่าได้นะครับ มันคือหอยที่มาจากแคนาดาครับ ก่อนอื่นนำเนื้อไปต้มในน้ำเดือดครับ แล้วก็นำเนื้อหอยมาแล่บางๆ จนเห็นเป็นสีใสๆครับ รสชาติมันจะเป็นยังไงกันแน่นะ รสชาติมันก็คล้ายกับตอนที่เรากินหอยจอบนั่นแหละครับ รสสัมผัสนุ่มลิ้นแทบจะละลายได้ในปากเลยครับ ทันใดนั้นก็มีวัตถุดิบ อันอื่นปรากฏขึ้นมาครับ มันคืองูไม่ใช่เหรอครับ พ่อครัวตัดคองูโดยไม่ลังเลครับ แล้วก็ถอดเกล็ดลอกหนัง จนเห็นเนื้อสีชมพูสดใสครับ ไม่กลัวงูกัดบ้างเหรอครับเนี่ย
หืม
คุณไม่กลัวงูบ้างเหรอครับเนี่ย
โอ้ไม่เลยครับ ผมทำจนชินแล้วครับ
อ๋อครับ
งูพวกนี้ไม่กัดคนแล้วครับแล้วก็ไม่มีพิษแล้วด้วยปกติผมจับมันวันละ10 ตัวนะครับ
โอ้โห
และแล้วพระเอกของเราก็กำลังปรากฏตัวออกมานะครับแม้แต่งูยังต้องหลีกทางให้จะเป็นตัวอะไรกันแน่ครับเนี่ย ในร้านภัตตาคารมโหฬารมีเมนูจระเข้ด้วยครับ เรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นที่หาดูได้ในประเทศจีนเท่านั้น พนักงานตัดหัวจระเข้ขาดภายในครั้งเดียว แต่ว่าช่วงลำตัวของจระเข้มีผิวที่แข็งมากๆครับจึงต้องใช้แรงมหาศาลในการหั่นให้ขาด
อ๋อเนื้อนี่มาจากไทยครับผมเนื้อจระเข้500 กรัมขายอยู่ที่109 หยวนนะครับ ชาวกวางตุ้งชอบกินผัดเนื้อจระเข้ไฟแดงมากๆเลยล่ะครับมันอร่อยจริงๆนะครับ อร่อยมากเลยครับต้องลองครับ
ที่ต้องนำเนื้อจระเข้ไปลวกก่อนจะนำมาทำอาหารเขามีเหตุผลอะไรกันแน่นะครับ วิธีนี้ช่วยให้แกะเกล็ดหนาๆของมันออกได้ง่ายขึ้นครับ หลังจากแกะเปลือกออกแล้วก็มาถึงขั้นตอนการหั่นให้เนื้อจระเข้รับประทานได้พอดีคำครับ มาดูเคล็ดลับกันนะครับ การผัดเนื้อจระเข้ไฟแดง สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องปรุงพิเศษครับ ใส่ลงไปในปริมาณที่พอเหมาะ ช่วยกลบกลิ่นคาวได้เป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะตอนทำอาหารทะเลมักใช้เครื่องปรุงนี้ แล้วมันมีส่วนผสมอะไรบ้างล่ะครับเนี่ย
มีส่วนผสมของงาถั่วลิสงเต้าหู้เหม็นประมาณนี้ครับ การทำอาหารทะเลต้องใส่เครื่องปรุงพวกนี้ลงไปเพราะมันช่วยดับกลิ่นคาวของสัตว์ทะเลได้ดีถือว่าเป็นเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้เลยล่ะครับมันดับกลิ่นได้ดีมากเลยนะครับ เราจึงใช้มันตลอดเวลาเลยครับ
เครื่องปรุงสูตรเด็ดของภัตตาคารแห่งนี้ครับดับกลิ่นคาวของเนื้อจระเข้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในอดีตนั้นจระเข้เป็นนักล่าบนผืนน้ำแต่ว่าตอนนี้ครับนักล่าที่ว่ากำลังเข้าไปอยู่ในปากของลูกค้า รสชาติของเนื้อจระเข้นั้นเราไม่อาจจะจินตนาการได้เลยครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับอร่อยไหมฮะ
ฉันชอบหนังจระเข้นะคะ เพราะว่ามันมีคอลลาเจนช่วยเสริมสร้างให้ผิวพรรณดีขึ้นค่ะ มาทีไรก็สั่งทุกทีแหละค่ะ
โอ้อร่อยมากครับผมชอบครับตอนเคี้ยวหนังจระเข้ทอดกรอบแล้วมันกรุบๆในปากถือว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ชอบที่สุดเลยครับ
ชื่อเสียงเลื่องลือของภัตตาคารแห่งนี้ครับทำให้มีลูกค้าที่มาจากทั่วทุกมุมโลกมาลิ้มลองรสชาติอาหารชั้นเลิศที่นี่ครับและแล้วก็ถึงเวลาร้านปิดครับ พนักงานต่างทยอยเลิกงานออกมา ที่ภัตตาคารแห่งนี้ มีรถบัสรับส่งพนักงานคันใหญ่มากครับ แล้วก็มีการบริหารจัดสวัสดิการต่างๆ ให้กับตัวพนักงานอีกด้วยครับ
ทางเดินทางโน้นเป็นหอพักหญิงครับ ส่วนนี้ก็เป็นหอพักชายครับ
อ๋อครับ
มีหอพักทั้งหมด2อาคารด้วยกันนะครับ
อ๋อครับครับ
ที่นี่มีการจัดการดูแลพนักงานกว่าพันคนได้ยังไงครับ
มาดูกันเลยครับ
หรือว่ามีความลับซ่อนอยู่ในหอพักอย่างนั้นเหรอ หอพักนี้สร้างขึ้นเพื่อให้พนักงานจากทั่วประเทศมาอาศัยอยู่ครับ นี่คือหอพักของภัตตาคารใหญ่โตมโหฬารครับ ในหนึ่งห้องจะมีพนักงานอยู่กัน 9 คนครับ
ครับที่หอพักนี้นะครับจะมีคนอยู่ประมาณ200คนครับ อยู่กันฟรีๆเลยครับ
พนักงานจากต่างจังหวัดครับทุกคนพักที่หอนี้ฟรีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ เราจะมาสัมภาษณ์พนักงานที่อยู่หอพักนี้นานที่สุดถึง 15 ปีแล้วครับ
นะ
ลุงมาจากที่ไหนล่ะครับ
โอ้โหนาเนี่ย ผมทำงานที่นี่กับลูกชาย2 คนน่ะ
อ๋อหูหนาน ครับครับครับ
เจ้าของร้านเราเนี่ย ปฏิบัติและให้ความดูแลต่อพนักงานดีมากๆเลยก็เลยทำมาตั้งแต่นั้น
หวังว่าร้านเราจะดังขึ้น ผมทำงานนี้ด้วยใจรัก